สวัสดีค่ะ กิ๊กสุภักดีคงบุตรนะคะ Miss PR มหานครข่าวปี 2019 ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะที่เห็นอยู่ด้านข้างๆนะคะ ก็คือท่านผอ.โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์นะคะ และที่ขาดไม่ได้ผู้นำทีมของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ ก็เป็นผู้นำทีม Miss PR หรือว่าเป็นหัวหน้านักข่าวนะคะ วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆ มาที่หัวหินนะคะ โรงเรียนเขาพิทักษ์นะคะ เรามีการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับเด็กนักเรียนจิตอาสา แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยศึกดีต้องมีครูดี แล้วก็ต้องมีผอ.ที่ดีด้วย ก็จะให้ท่านมาพบกับผอ.เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนท่านผอ.แนะนำตัวสักครู่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับดิฉันกาญจนรัตน์ทวีศักดิ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ ซึ่งดิฉันก็ดีใจมากนะคะ วันนี้ที่ทางทีมข่าว
มหานครข่าว
มหานคร
มหานครข่าวนะคะขอโทษนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกสมาคม ท่านศิโรจน์มิ่งขวัญนะคะ ที่ได้นำรางวัลดีๆ มามอบให้กับโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งทางโรงเรียนนั้นก็ปีนี้ได้คัดคุณครูที่มีจิตอาสานะคะ แล้วก็นักเรียนที่มีจิตอาสาที่ทำความดีเพื่อชุมชนของเราโรงเรียนของเรานะคะ ดังนั้นอยากจะให้ทางมหานครข่าวของเรานั้นนะคะ ได้มีสิ่งที่ดีเช่นนี้อีกนะคะ โดยให้มีการมอบเกียรติบัตรแบบนี้อีกนะคะ ในปีหน้านะคะ ซึ่งเราก็จะคัดนักเรียนที่มีจิตอาสาจริงๆนะคะ แล้วก็คุณครูที่มีจิตอาสานะคะ ในการที่จะร่วมพัฒนาชุมชนของเราให้ก้าวหน้าไปอีกนะคะ ซึ่งในการนี้นะคะ โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์นะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้ให้โอกาสที่ดีๆ กับทางโรงเรียนในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณไปทางนายกสมาคมนักข่าวคุณศิโรจน์มิ่งขวัญด้วย แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนก็ยินดีเป็นอย่างมากค่ะ
ผอ.มีความภูมิใจกับใบประกาศนียบัตรรางวัลนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อยินดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นด้วยนะคะ ที่ทางโรงเรียนของเราอยู่ในสายตาของทางมหานครข่าวในวันนี้นะคะ ที่มอบเกียรติบัตรนะคะ คุณครูที่ได้รับก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆค่ะ เราก็จะทำความดีในสิ่งเหล่านี้ต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้ได้รับแล้วเราก็ยังจะทำดีไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าในการทำจิตอาสาของเรานั้นนะคะ เราจะทำทุกวันทุกเวลาและทุกสถานที่ไม่ใช่เฉพาะที่โรงเรียนเท่านั้นนะคะ แต่เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เห็นความดีของเรา แล้วก็นำความดีเหล่านี้กลับมาให้เราในรูปของเกียรติบัตร ซึ่งเป็นรางวัลที่ภูมิใจมากๆค่ะ
น้องกิ๊กมีอะไรจะถามหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็ ต้องขอบคุณท่านผอ.อีกครั้งนะคะที่ เล็งเห็นความสำคัญในใบเกียรติบัตรซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราจัดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยท่านนายกศิโรตม์ มิ่งขวัญเนี่ยท่านก็ย้ำตลอดว่ารางวัลนี้ไม่ได้มาง่ายๆ คุณจะต้องทำดีเท่านั้นแล้วก็เงินหรือสิ่งมีค่าใดๆไม่สามารถซื้อได้ นะคะแล้วก็ เราคัดสรรแล้วว่าเอ๊ะโรงเรียนไหนในประเทศไทยที่ว่าเหมาะสมคุ้มค่ากับรางวัลนี้ใช่ไหมคะแม่ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือแมวเหมียวก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะผอ.นะคะที่ นำเด็กให้มีจิตอาสาเช่นเดียวกันนะคะแล้วงานอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆและทุกปีทุกปีถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจก็ ทำความดีให้เราเห็นเนาะแล้วผอ.ก็อาจจะแบบนำเสนอแมวเหมียวกับทีมงานท่านนายกศิโรตม์มิ่งขวัญนะคะแล้วก็งานนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะบันเทิงทีวีและมหานครข่าวนะคะที่จับมือกันร่วมมือกันสร้างกิจกรรมนี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ